สวัสดีครับทุกคนจากที่ผมได้สัญญาไว้ในคลิป Gear Tech G19 ปะทะ TH8A ที่ออกไปเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนว่าถ้ายอดวิววิดีโอนั้นเนี่ยถึง 1,000 เนี่ยผมจะสั่งเกียร์ SHH shifter มารีวิวให้ดู ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยยอดวิวของช่องผมเนี่ยยังน้อยมากๆ แต่คลิปนั้นออกไปไม่นานก็ถึง 1,000 วิว และในเดือนที่แล้วของก็ได้มาส่ง ผมได้ลองใช้งานมา 1 เดือน วันนี้จะมารีวิวให้ฟังตามสัญญาครับ
ตอนนี้เกียร์ SHH shifter ก็มาส่งแล้วนะครับผมนี่คือกล่องที่เขาส่งมาเลยนะอันนี้ผมเปิดไว้แล้วอย่างที่เห็นนะครับเนี่ยผมแกะไว้แล้วเรียบร้อยนะกล่องที่ส่งมาก็คือกล่องอันนี้เลยนะครับผมมาดูข้างในกันเลยดีกว่า จะ unbox เลยนะเรียกว่าเป็น re-unbox ดิเพราะผมแกะมาแล้วนี่ ตอนแรกเนี่ยนะครับผมเขาห่อมาแบบดีมีโฟมมีอะไรมาเลยนะไม่มีการเสียหายแน่นอนนะครับผมแต่กล่องเนี่ยมันก็เปิดมาก็เจอของเราอย่างนี้เลยนะครับผม packaging การดีไซน์อะไรเนี่ยก็คือไม่มีเลยนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยเรามาดูที่ตัวนี้ดีกว่า ตัวพระเอกของเราเลยตัวเกียร์ SHH shifter นะ นี่ ผมสั่งสีแดงมาสวยๆเลยเห็นไหมข้างหลังเนี่ยก็มีจุดให้ยึดกับ cockpit เราได้หลายจุดเลยเลื่อนปรับระดับขึ้นลงได้เลยนะนี่แล้วตัวที่ยึดเนี่ยก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ตัวนี้นะ นี่เราก็จะยึดมุมไหนก็ได้มุมนี้ก็ได้หรือจะยึดมุมนี้ก็ได้นะของผมเนี่ยผมยึดมุมนี้นี่แล้วมันก็เลื่อนรูได้นะจะเลือกรูไหน ก็เลื่อนได้นะครับผมเนี่ยอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะเอา4จุดก็ได้นะครับเนี่ยประมาณนี้เนี่ยจะยึดได้4จุดนะผมใส่อยู่ก็จะใส่อยู่ประมาณนี้ถ้าที่ผมลองใส่ก่อนเนี่ยอันนี้มานะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน4นะครับผมเวอร์ชัน4จะเขียนว่า New T ตัวนี้เนี่ย New ไม่รู้เขาอ่านว่าอะไรเหมือนกันนะแต่มันคือเนี่ย New NEWT นะครับผม ด้านบนเขาก็จะมีตัวพลาสติกครอบ มาให้อันนี้นะดึงออกก่อนนี่ครับเวลาใส่หัวเกียร์ไปก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่ได้เลยนะครับก็หมุนเข้าไปแค่นี้เองนะครับผมก็ได้แล้วนะตัวหัวเกียร์ครับผมก็ให้มา2แบบนะจะมีแบบว่าเป็นด้ามหัวสูงๆอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นด้ามสูงๆกับหัวแบบเหมือนหัวกลมๆอย่างเงี้ยนะ ก็ผมถนัดใช้แบบนี้มากกว่าแบบนี้นะครับผมก็ใส่อันนี้นะแล้วก็ตัววัสดุของตัวหัวเนี่ยครับผมมันก็จะเหมือนเป็น 3D พิมพ์ที่เขาเอามาขัดนะเห็นไหมว่ามันยังมีเส้นๆอยู่เลยแต่มันก็เงาดีนะครับผม ก็ให้สัมผัสที่ค่อนข้างจะโอเคเหมือนกับพลาสติกทั่วไปเลยครับไม่เหมือนพลาสติก 3D พิมพ์เลยความรู้สึกนะครับ จับแล้วโอเคเลยนะเวลาจับไปก็ไม่รู้เรื่องว่าเป็น 3D พิมพ์นะครับ ส่วนตัว body นะครับผมก็อย่างที่เห็นครับผมเป็นเส้นๆอย่างนี้ก็คือ 3D พิมพ์ทั้งตัวก็คือตัว SHH shifter นะครับผมเขาดังอยู่แล้วว่าเป็นเกียร์ที่ทำจาก 3D พิมพ์ทั้งอันเลยนะครับดูข้างในครับผมก็จะเห็นว่ามันก็มีโลหะอยู่บางส่วนบ้างเหมือนกันนะเรามาแกะพลาสติกเคลือบ plate ตัวนี้ได้ดีกว่า ผมใช้มาเดือนนึงผมไม่เคยแกะเลยเนี่ย นี่ฮะ เงาเงาเลยนะครับ เงานะครับผมเลือกสีโครเมียมมานะครับอันนี้เขามีอยู่สีเดียวนะหัวเกียร์มีสีดำสีเดียวเลือกไม่ได้นะครับแต่เขาก็ให้มาทั้ง2แบบเลยนะครับ เนี่ย ให้มาทั้ง 2 แบบเลย ใครชอบแบบไหนก็เลือกใส่ได้เลยนะครับ ตัวสี body เนี่ยเราก็เลือกได้นะมันมีทั้งหมด 4 สีเลยนะ แล้วตัวเพจเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 5 6 7 สีเลยทีเดียวที่เลือกได้ เดี๋ยวผมไว้ไปพูดรายละเอียดกันอีกทีว่ามันมีสีอะไรบ้างเนาะ อันนี้มาให้ดูคร่าวๆกันก่อนนะครับผมฝั่งนี้มีสวิตช์นะครับผม เลื่อนไปทางนี้ก็จะเป็น sequential เลื่อนมาทางนี้ก็จะเป็น H pattern นะครับผม มันจะใช้ปุ่มคนละเซตกันนะ เนี่ย ด้วยการปรับสวิตช์ตัวนี้แหละ ซึ่งดีมากๆเลย เพราะมันทำให้เวลาเราเลื่อนการใช้งานเนี่ยระหว่างเป็น H pattern กับ sequential เนี่ยปุ่มมันจะไม่ทับกันนะครับ เราสามารถตั้งปุ่มแยกกันได้เลยนะ ดีมากๆเลยนะอันนี้ เป็นฟังก์ชันที่ผมชอบมากนะครับ แล้วก็เราจะเห็นนะครับผมว่ามันมีการปรับ ตัวความแข็งความหนืดในเวลาเราดันเกียร์ได้นะครับ อันนี้ผมปรับไว้ค่อนข้างแข็งแล้วนะ ก็คือเนี่ยแค่หมุนนะครับผมตัวนี้เข้าไป นะ วิธีหมุนนะครับผมก็ใช้หกเหลี่ยมอันนี้เนี่ยหกเหลี่ยมอันยาวเนี่ยเข้าไปขันน็อตอันตะกี้นะครับเนี่ย เข้าไปขันน็อต2ตัวนี้จะมีตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวนี้ตัวหนึ่งนะแผ่นที่เป็นแผ่นเหมือนแผ่นกลม O-ring อันเนี้ยแผ่นแหวนอีแปะเนี่ยก็จะไปกดสปริงมันก็จะยิ่งทำให้มันแข็งขึ้นนะครับเนี่ยง่ายๆเลยนะ แล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากด้วย ปรับง่ายดีชอบเลยครับ เท่าที่จับดูตัวภายนอกเนี่ยครับผมพลาสติกก็เป็นพลาสติกที่เป็นพลาสติก 3D Print นะที่ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะ ตัววัสดุ 3D Print ที่ค่อนข้างคุณภาพสูงนะครับ เพราะมันก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างแข็งนะ เนี่ย 3D เป็น 3D Print ที่ค่อนข้างแข็งใช้ได้เลย รู้สึกว่าก็น่าจะทนนะอันนี้น่าจะทน คิดว่าคงไม่มีปัญหา เพราะว่าเท่าที่ดูเว็บต่างประเทศรีวิวเนี่ยเขาก็ใช้งานกันได้ดีไม่มีปัญหานะครับ ตัวผมเองเนี่ยใช้มา 1 เดือนแล้วก็ไม่มีปัญหาเช่นกัน เพราะงั้นคิดว่า SHH Shifter ตัวนี้ก็น่าจะทนนะ ถึงเป็น 3D Print แต่ว่าก็เป็น 3D Print ที่คุณภาพค่อนข้างดีนะครับ ข้างๆ Switch Sequential กับ H Pattern เนี่ยก็จะเป็นตัวUSB นะครับผมรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นหัว USB A เนาะและปลายสายของหัวตัวนี้ครับผมก็จะเป็น USB-C ไปต่อคอมนะครับ ก็เสียบปุ๊บก็สามารถใช้งานได้เลยง่ายดีนะ แล้วก็เกียร์ตัวนี้นะครับผมเวลาสลับโหมดระหว่าง H pattern กับ sequential ก็แค่ดันหัวเกียร์ลงนะครับผม แล้วก็หมุนไป นี่ ตอนนี้เราเป็น H pattern ละตะกี้ผมเป็น sequential อยู่ เวลาผมจะเป็น sequential ก็ดันแล้วก็หมุนไปอีก จะดันไปทางไหนก็ได้นะครับผม มันดันได้ 360 องศาเลย ดันหมุนไปเรื่อยๆได้เลยนะ เนี่ย เวลาดันไปแล้วเด้งกลับเห็นไหม เนี่ยเป็น sequential แล้วเราก็ปรับปึ๊บเนี่ยมาเป็น sequential ถ้าเป็น H pattern เราก็ปรับปึ๊บเป็น H pattern แล้วก็หมุน เนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับผม เร็วมากๆเลย เร็วกว่านี้เนี่ยไม่มีแล้วนะผมว่านะ อันนี้เร็วจริงๆนะ เร็วจัดเลยแบบที่สามารถปรับอันนี้ได้ด้วยนะ แบบที่มีอย่างเงี้ย เพราะอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Fanatec มันก็จะรู้สึกว่าจะหมุนอย่างนี้เหมือนกันนะ ผมก็ยังไม่เคยลองเลย ยัง <laughs> เรียกว่างบยังไม่ถึงนะครับผมที่ไปถึงตัวนั้นนะมัวแต่ซื้ออะไรพวกนี้มารีวิวก่อน นี่เขาก็มีการ engrave SHH shifter นะครับผม engrave ด้วยสวยงามนะ 3D print ถือว่าค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียว แล้วก็จะเขียนตัวนี้ว่า New T นะครับผม New เนี่ย New T เนี่ยก็เป็น Generation 4 นะครับผม ตัว SHH shifter เองเขาก็มีการพัฒนาตัวเกียร์ของเขาเนี่ยออกมาเรื่อยๆ นี่ Gen 4 แล้วนะ โอเค เอาเกียร์มาวางไว้ข้างๆก่อนนะครับผม นี่แล้วเขาข้างในเขาก็จะมีตัวยึดนะครับ ตัวยึดก็เป็นเนี่ยข้างในเป็นเนี่ยเหล็กฉากธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรนะครับผมแล้วเขาก็เจาะรูไว้สำหรับตัวเกียร์ของเขาให้มันตรงนะเราก็สามารถเลื่อนขึ้นลงขึ้นลงได้ อย่างที่ผมได้ให้ดูไปแล้วเนาะ ตัวนี้ก็เป็นพลาสติก 3D Print นะครับผมเป็นหกเหลี่ยมอยู่ข้างบนนะ เนี่ยน็อตหกเหลี่ยมยึดอยู่ข้างบน ซึ่งก็ยึดหลายหลายจุดนะครับผมเขาพยายามทำให้มันแข็งแรง ซึ่งผมใช้งานเนี่ยไอเนี่ยก็แข็งแรงไม่มีปัญหาหรอกหัวเกียร์อีกแบบหนึ่งนะทรงสูงทรงสูงก็ใช้ 3D Print เหมือนกันนะครับผมเหมือนกันกับหัวเกียร์แบบตะกี้เลยนะ เนี่ย 3D Print หมดเลยข้างใน ข้างในเขายังไม่ได้ขัดนะเราก็จะได้เห็นได้ว่ามันเป็น 3D Print ชัดเจนเลยทีเดียว นะ แต่ข้างนอกเขาขัดได้เนียนดีนะ เออ ขัดแล้วเคลือบด้วยนะเนี่ยผมว่าขัดแล้วเคลือบด้วยไม่งั้นมันไม่ลื่นไม่เนียนขนาดนี้นะ เออเจ๋งเลยครับอันนี้เป็น น็อตที่เขาให้มานะอันนี้ผมมาใส่กับซองยากินของผมเอง เนี่ยก็จะมีน็อตมาให้มาหลายตัวเลยนะ อันนี้ผมก็เคยใช้ไปละเคยใส่ละ ตัวหกเหลี่ยมนะครับผมเขาก็รู้สึกว่าจะให้มาแค่ตัวเดียวนะ คือตัวยาวๆ ตัวนี้เราต้องไปหาเอง ตัวนี้ไว้สำหรับขันน็อตที่เอาไว้ยึดกับ cockpit นะครับ ส่วนตัวยาวๆเนี่ยเอาไว้ขันกดไอตัวเกียร์ของเราให้มันแข็งขึ้นนะ เนี่ยแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลยอ่ะ เห็นไหมง่ายๆมากเลย เขาก็จะมีคู่มือการใช้งานการติดตั้งอะไรเนี่ยครับเนี่ย ที่ผมบอกเนี่ยว่าให้ไว้เอาไว้ให้ขันนะเนี่ย จะมีอันนึงแถมมาให้ขัน เขาบอกว่าเนี่ยขันไปเนี่ยถ้าน็อตตัวเนี้ยอยู่ระดับสูงเนี่ยก็คืออ่อนนะครับผมถ้าเราขันไปลึกๆจนมันสุดเลยเนี่ยก็คือแข็งแบบช้าง <laughs> นี่อ่อนแบบบอสและแข็งแบบช้างนะเออนะ แล้วก็เขารับเตือนเราว่าอย่าขันให้มันเบี้ยวนะครับผมขันให้มันลงไประดับที่ลึกเท่ากันนะอันนี้ผมก็พูดไปแล้วตะกี้เนาะ เนี่ยแล้วเวลาการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยก็แค่ดันลงนะครับผมแล้วก็หมุนไป 90 องศาทางไหนก็ได้เลยนะความจริงไม่ได้ซ้ายได้ขวาแค่หมุนไป 90 องศาทางไหนก็ได้ แล้วก็เลื่อนสวิตช์ไปตำแหน่งนั้นนะครับผมระหว่าง S pattern กับ sequential ให้ถูกในโหมด sequential เนี่ยครับผมเราไม่สามารถหักไปอีกฝั่งได้ด้วยนะเนี่ยเวลาเราอยู่ในโหมด sequential นะผมพยายามเนี่ยดันไปมันไปไม่ได้นะฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งกับ2เนี่ยมันไปไม่ได้ แต่มันดันมาฝั่งนี้ได้เฉยเลยเนี่ยเห็นไหมมันดันมาฝั่งขวาได้แต่ฝั่งซ้ายมันดันไม่ได้เนี่ยเออก็แปลกดีแต่ไม่เป็นไรเวลาเราใช้งานเนี่ยครับผมมือเราก็จะดันออกนิดๆแต่เวลาผมดันเนี่ยผมดันประมาณอย่างนี้ มันก็เลยเหมือนดันออกนะครับผมก็เลยไม่มีโอกาสที่มันจะเข้า1กับ2ซึ่งก็ดีมากเลยนะโอกาสที่ผมจะดันให้ไปเข้า5กับ6นี่ผมว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะสำหรับผมอะเออตัวโครเมียมเขาก็ทำสีมาได้ค่อนข้างดีนะครับใช้ได้เลยตัว body สีแดงเนี่ยก็เข้ากับ load cell ของผมพอดีเลยนะสวยเลยอะตะกี้ผมไปลองใส่มาแล้วใช้มันมาเดือนหนึ่งอะผมมองไปเนี่ยเออเข้ากันกับ load cell พอดีเลยเว้ยจับคู่ mix and match ได้พอดีเลย โดยไม่ได้ตั้งใจด้วยนะ ตอนสั่งเนี่ยผมก็สั่งมาก่อนที่ผมจะมี load cell อีก แล้วตัวคู่มือก็หมดแล้วครับ ไม่มีอะไรที่เหลือเป็นเมาส์ว่าเขาบอกว่ามีเมาส์แบบไหนบ้างเท่านั้นนะฮะผมซึ่งมีเมาส์ แบบหลายแบบเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวไว้ว่ากัน ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ในกล่องก็มีแค่นี้เลยนะ เนี่ยมีแค่นี้เลยจริงๆนะครับผม แล้วเขาก็ห่อมาแบบว่าเนี่ยเขาห่อเกียร์มานี้เหมือนแบบที่เขาห่อผลไม้เลยอะไอ้ที่เป็นพลาสติกที่เป็นซี่ๆอะเนี่ยซี่ๆ ซี่ๆเป็นทรงตะข่ายอะแล้วก็หุ้มไว้นะ ใน bubble wrap อีกทีหนึ่ง ก็ส่งมาก็ไม่มีรอยไม่มีอะไรนะแต่ส่งมาเหมือนกับส่งผลไม้เลยตลกดีนะฮะโอเคเดี๋ยวไปประกอบร่างเกียร์ตัวนี้กันเลยดีกว่ากับ cockpit ผมนะเขาทำจุดมาเยอะนะซึ่งก็ดีเราจะเลื่อนได้แบบว่าตามใจเราเลย ผมถนัดจุดนี้ให้มันเกียร์อยู่สูงขึ้นนิดนึงไม่งั้นมันต่ำไปผมว่านะ แล้วก็ใช้น็อตตัวนี้ครับใช้น็อตตัวสั้นนะครับผมจะมีน็อตตัวสั้นตัวยาวนะใช้น็อตตัวสั้นมาขันนะครับตรงนี้ผมย้ำให้ว่าขันแน่นๆนะครับเพราะว่า ไม่งั้นมันงอกแงกนะ มันงอกแงกมันขยับได้นะไอตัวเพจ ไอตัวเกียร์เราเนี่ย ตอนแรกผมขันไม่แน่นผมก็ต้องมานั่งขันใหม่แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้นะครับผมเนี่ยเราต้องถ้าเราอยากจะปรับระดับความแข็งเนี่ยนะครับผมก็คือใช้ตัวหกเหลี่ยมอันนี้ที่เขาแถมมาให้อันเล็กๆยาวๆเนี่ยนะ เนี่ยขันลงไปนะเนี่ยขันไอ้น็อตตัวเนี้ย2ตัวเนี้ยลงไปนะครับผม วิธีการก็คือต้องเอาไอ้นี้ออกก่อนเนี่ยไอ้หัวเกียร์ออกก่อน แล้วเราก็ขันนะครับผมน็อตหัวเหลี่ยม4อันเนี้ยแล้วก็เอาเพจออกได้ตรงๆไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ในการหมุนละเราก็หมุนลงไปนะไม่ยากจริงๆนะครับผมไม่ยากจริงๆเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยพอผมเอาเกียร์ออกก็ลืมพูดเรื่องนึงเลยตรงนี้นะครับผมเนี่ยเขาทำมาให้เราสามารถขันเราก็สามารถเลื่อนตัวเนี้ยขึ้นลงได้แล้วเราสามารถเลื่อนความสูงหัวเกียร์ได้ขึ้นลงได้ประมาณ2เซนด้วยนะครับนี่ก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ปรับได้นะ เราปรับได้หลายอย่างเลยนะเนี่ยความสูงข้างหลังก็ปรับได้ไอ้ความแข็งตรงนี้ก็ปรับได้แล้วก็เนี่ยความสูงตรงนี้ก็ปรับได้อีกเป็นเกียร์ที่ปรับได้หลายอย่างเหมือนกันนะอันนี้ชอบมากๆเลยเนี่ยนะฮะก็ใช้หกเหลี่ยมขันนะครับผม น็อตออกแค่4ตัวแล้วก็ดันเพจนี้ขึ้นได้ตรงๆเลยนะเนี่ยตัวเพจ มันก็จะเป็นสีดำด้านนะ สีนี้ก็สั่งได้ด้วยนะแบบว่าไม่พ่นสีเนี่ยไม่ทำเป็นโครเมียมข้างบนก็สามารถเลือกได้นะครับผมเนี่ย รู้สึกเขาให้ ลดราคาลงมา1ยูโรด้วยนะแล้วก็จะสามารถขันในนี้ได้ละขันลงขันขึ้นได้เลยนะครับเนี่ย นะ แล้วเราขันลึกเท่าไหร่เนี่ย ก็คือลึกได้เท่ากับไอ้ที่ตรงเนี้ยน็อตตัวเนี้ยฐานน็อตเนี้ยมาชนตรงนี้ครับอันนี้คือสุดแล้วนะ เนี่ย ตรงนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยเป็นแม่เหล็กนะเนี่ยเห็นนะ เป็นแม่เหล็กนะ มีแม่เหล็กอยู่4มุมเลยเนี่ย ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเป็นแม่เหล็กหมดเลยนะครับเพราะว่าเกียร์ตัวนี้นะครับใช้เซ็นเซอร์แม่เหล็ก เซ็นเซอร์แม่เหล็กก็จะอยู่ตรงนี้ครับตามตำแหน่งเกียร์เลยนะเนี่ยเห็น1 2 3 4 4ตัวบน4ตัวล่างเห็นไหม เนี่ย1 2 3 4เนี่ย มีอยู่4ตัวเลย ก็คือเอามาแทนสวิตช์นั่นแหละแต่ว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่บอกว่าเฮ้ยตอนเนี้ย ไอ้ด้ามเกียร์เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนแล้วเห็นไหม แล้วเขาก็มีอยู่4มุมเลยเนี่ยแม่เหล็กเนี่ยเพราะว่าเราต้องใช้โหมด sequential โดยการหมุนด้วยเพราะงั้นตรงมุมไม่ว่ามุมไหนก็ตามมันก็ต้องมีแม่เหล็กมามันถึงจะใช้งานได้นะ เวลาเราจะดันเนี่ยมันก็จะดันติดที่ตัวร่องแล้วเราก็จะมาอยู่ที่ตำแหน่ง1 2 3 4แล้วแต่ ร่องของเกียร์เราเห็นไหมมันก็ดีไซน์ได้ค่อนข้างดีนะครับผมเห็นไหมแล้วเราก็เห็นได้ว่าข้างในกลไกตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็น 3D Print เลยนะแล้วก็จะมีแผ่นเหล็กอะไรมาอยู่บ้างนะครับผมตรงนี้ก็มีสปริงแล้วก็เหมือนจะมียางวะเหมือนเป็นยางสีขาวๆอยู่ตรงนั้น แล้วก็เขาถูก lube ด้วยไอ้นี่ข้างในด้วยนะมี lube ข้างในด้วยก็คือเหมือนหล่อลื่นอะเนาะหล่อลื่นคิดว่า ไว้เวลาเราหมุนไปหมุนมาด้ามเกียร์นี้หมุนไปหมุนมาคิดว่าข้างในกลไกก็ประมาณนี้นะ เห็นตรงนี้มีสปริงด้วยนะผมกดตัวแผ่นนี้ไปมันก็ยุบๆได้นะเนี่ย ก็โอเคดีนะ โอเคเดี๋ยวผมปิดก่อนนะก็โชว์ให้ดูแค่นี้เนี่ย เวลาขันก็นี้ปึ๊บแล้วก็ขันลงไปได้เลยขันลงขันขึ้นนะแต่ผมขอไม่ขันแล้วตอนนี้ผมได้ตามที่ผมต้องการแล้วเนี่ยและตัวเวลาเราขันลงเนี่ยน็อตตัวนี้ครับผมก็จะดันเพจตัวนี้นะเพจตัวนี้ก็จะกดกับสปริงข้างล่างนี้อีกทีหนึ่งทำให้มันแข็งนะเห็นไหม เป็นอะไรที่ ฉลาดดีนะแล้วมันก็ work อ่ะมันก็ work มันแข็งขึ้นจริงๆเลยแหละมันแข็งเลยแหละอันเนี้ยนะตอนนี้มันก็แข็งพอใจผมเลยครับ เห็นไหมมันปรับได้หลายอย่างจริงนะไอ้เกียร์อันเนี้ยผมชอบมากๆเลยนี่นะครับใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะนี่ อันนี้เป็นตัวที่เอาไปยึดกับ cockpit ของผมละ นี่ผมเอาให้ดูด้านหลังนะครับตัวนี้ผมใช้ตัวเมาส์เดียวกับ TH8A นะมันก็จะยึดอยู่ที่จุดตรงนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะเนี่ยยึดได้แน่นเลยครับผมก็ยึดมายังไม่มีปัญหาที่ตัวนี้หลวมเลยนะตอนนั้นที่ใช้งานมา1เดือนเนี่ยครับผมตรงนี้ไม่หลวมนะแต่ที่หลวมคืออันนี้ตอนนั้นผมขันอันนี้ไม่แน่นพอนะผมก็เลยขันให้มันแน่นขึ้นตอนนี้ใช้งานมา1อาทิตย์หลังจากที่มันหลวมไปแล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะตอนนี้ก็ใส่กับ cockpit ของผมไปเรียบร้อยแล้วนะตัวเกียร์เนี่ยครับผมฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวนะครับผมที่เป็น USB A ก็เสียบช่องนี้นะครับผม เนี่ยหัวอย่างนี้นะ ก็เสียบไปในช่องนี้นะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งครับผมก็จะเป็น USB-C ไปต่อกับคอมใช้งานได้เลยไม่ต้องลง driver ใดๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาทำ trial test ให้ดูนะหลังจากนั้นเราไปดูรีวิวกัน
นะ นี้โหมด sequential นะครับ กดลง สวิตช์
หลังจากที่ผมใช้มาแล้ว 1 เดือนนะครับผมระยะการเข้าเกียร์เนี่ยผมรู้สึกว่าระยะการเข้าเกียร์เนี่ยมันยาวมากกว่า GGK นะครับระยะ throw มันค่อนข้างไกลมากกว่า แต่จริงๆเนี่ยร่องตัวนี้มันระยะเท่ากับ GGK เลยนะครับผมแต่สิ่งที่มันทำให้ผมรู้สึกว่าระยะการ throw เนี่ยมันไกลกว่า เป็นเพราะว่าตัวด้ามครับตัวด้ามเหล็กอันนี้นะครับผมขึ้นมาสูงมากๆนะครับเทียบกับ GGK GGK เนี่ยจะสั้นอยู่แค่ประมาณนี้เองนะครับมันเลยทำให้ตอนนี้รู้สึกว่าระยะ throw ของมันเนี่ยครับไปเหมือนกับ Logitech G29 ซึ่งอันนั้นก็เป็นระยะ throw ที่ค่อนข้างโอเคนะครับไม่ได้แย่เลยเป็นระยะ throw ที่เหมือนกับรถสปอร์ตรุ่นพื้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ feeling การเข้าเกียร์เนี่ยถือว่ามีความรู้สึกแบบยางๆนะคืออันเนี้ยในบรรดาเกียร์ที่ผมรีวิวมาทั้งหมดเนี่ยอันนี้เป็นตัวเดียวเลยนะครับที่มีความรู้สึกยางๆเวลาเข้าเกียร์ไปแล้วอย่างเงี้ยครับผมมันตอนเกือบชนอ่ะมันมีความรู้สึกเหมือนแบบเราชนยางอะครับเนี่ยซึ่งผมก็คิดว่ามาจากไอตัว
ไอ้ยางขาวๆข้างในอันนั้นนะครับผมเนี่ยตรงนิ้วชี้ผมเนี่ยนะความรู้สึกยางๆเนี่ยผมคิดว่ามาจากอันนั้นนะครับให้ความรู้สึกเหมือนกับเกียร์รถเดิมบ้านๆอะไรเงี้ยครับหรือเกียร์รถสปอร์ตรุ่นล่างๆอะไรเงี้ยนะที่เวลาเราเข้าเกียร์ไปมันก็ยังมีความรู้สึกแบบยางๆอยู่อันนี้ก็จำลองความรู้สึกอันนั้นได้ค่อนข้างดีเลยนะแต่ถ้าจะถามว่าอันเนี้ยเกียร์เนี้ยมันความรู้สึก feeling การสับเกียร์เนี่ยเหมือนรถจริงไหมผมยังตอบว่าอันนี้ยังห่างไกลอยู่นะแต่มันก็ยังห่างไกลเหมือนกับเกียร์หลายๆตัวที่ผมรีวิวมาก่อนหน้านี้ไม่มีเกียร์ตัวไหนที่ถึงกับว่าใกล้เคียงกับรถจริงมากเท่าไหร่ยกเว้นตัว TH8A ที่ใส่ mod นะครับผมตัว mod ตัว TH8A เนี่ยก็ไปกดดูกันได้นะครับผมเคยทำไว้แล้วเวลาสับเกียร์เนี่ยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเกียร์ที่เงียบที่สุดนะเท่าที่ผมเคยใช้มาเลยเนี่ยความรู้สึกมันเนี่ยครับมันเงียบมากเลยนะเสียงที่ดังอ่ะมันมาจาก cockpit เหล็กเล็กเอเอเอเนี่ยมากกว่าตัวเกียร์เองเนี่ยครับแทบไม่มีเสียงเลยนะครับ ตัวเกียร์เองนี่ถือว่าเงียบมากๆเลยนะครับแล้วก็การสับโหมด sequential เนี่ยมันก็ทำได้ง่ายจริงๆนะเนี่ยแค่เนี้ย ก็ใช้ได้แล้วอะเนี่ย มันง่ายจริงครับมันง่ายจริง ผมรู้สึกว่า ใช้งานได้ดีเลยนะแล้ว มันดีตรงที่มันโยกไปไม่ได้ด้วยเนาะ sequential เนี่ย ที่ผมจะเวลาใช้ GGK เนี่ยบางทีผมก็ยังแอบ ว่าวเกียร์อยู่นะครับไปเข้าผิดเกียร์ในโหมด sequential นะผมยอมรับเลยว่าผมเคยว่าวเกียร์แต่ว่า อันนี้เนี่ยไม่ว่าวเกียร์ละ SHH ดีที่ว่ามันกันไว้ให้นะครับก็เป็นข้อดีนะแต่มันไม่กันฝั่งนี้นะอย่าลืมนะเวลาคุณสับเกียร์เนี่ยคุณก็ต้องจำว่าพยายามดันแบบนี้ดันแบบเหมือนกึ่งดันออกนิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วคุณก็จะไม่ว่าวเกียร์ละนะแก้ปัญหาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะอันเนี้ยถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องราคาแล้วครับผมในบรรดาเกียร์ที่ผมรีวิวมาทั้งหมดเนี่ยผมก็ชอบอันนี้เป็นอันดับต้นๆนะผมชอบอันนี้มากกว่า TH8A นะบอกตรงว่าชอบมากกว่า TH8A แบบว่าไม่ mod อะนะผมชอบมากกว่านะครับตัวนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ 4,800 บาท ก็ยังถูกกว่า TH8A ด้วยเพราะงั้นผมรู้สึกว่าเกียร์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเกียร์ตัวหนึ่งที่คุ้มนะครับผมและคุ้มมากด้วยนะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการ sequential เนี่ยก็จะมองข้าม TH8A ไปเลยเพราะ sequential TH8A เนี่ยแย่มากๆไม่ต้องเทียบเลยฮะ sequential ในเกียร์ตัวนี้เนี่ยแบบ ให้ความรู้สึก tactile ดีอ่ะมันก็หนืดดีเราก็ปรับนู่นนี่นั่นได้เยอะด้วยนะคือการ customization เนี่ยการปรับอะไรเองเนี่ยแบบมันปรับได้เยอะมากๆมันเราสามารถทำให้เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ของเราได้เลยอ่ะคือมันไม่น่ามีเกียร์อันอื่นในตลาดอีกแล้วอ่ะที่เราจะสามารถเลือกอะไรได้เยอะขนาดนี้นะครับผมเพราะงั้นมันก็เป็นอะไรที่ผมไม่สามารถจะไปเทียบกับเกียร์ตัวอื่นได้เลยเพราะตัวอื่นมันทำไม่ได้นะครับผมตัวนี้ก็จะชนะไปเลยในเรื่องของการปรับแต่ง customization อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ชอบมันมากๆเลยนะเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะโลโก้ตัวนี้รู้สึกว่าจะคิดอยู่ที่500 บาทนะหรือ11 ยูโรนี่แหละที่เขียนว่า SHH shifter เนี่ยใต้โลโก้เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะรู้สึกว่าอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 200-300 นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นราคาจริงๆไว้ให้ดูแล้วกันข้างล่างเนาะเป็นอะไรที่ปรับแต่งได้เยอะมากๆนะครับผมตัวนี้เพจตัวนี้นะครับผมนอกจากมีดำแดงขาวเทาแล้วเนี่ยยังมีโครเมียมกับคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็มีสีแบบเป็นสีเนื้อของพัดของไอตัวนี้ด้วยนะแผ่นตัวเนี้ยซึ่งแผ่นตัวนี้เนี่ยไม่ใช่อะคริลิกนะสีเนื้อมันจะเป็นแบบว่าดำด้านๆนะครับผม ถ้าสั่งตัวดำด้านๆเขาจะลดราคาให้อีก1ยูโรด้วยนะ <laughs> ก็ลดลงแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นเองก็40-30 บาทประมาณนี้นะครับผมเสียดายที่หัวเกียร์ไม่มีสีให้เลือกนะไม่งั้นผมว่าอาจจะเปลี่ยนสีหัวเกียร์ก็ได้แต่มันก็คุณดูดิตอนนี้มันก็เหมือนกับเหมือนตัวเบรกมือเลยอ่ะมันดูเข้ากันเลยเหมือนเป็นเซตเดียวกันเลยนะก็โชคดีมากที่ผมสั่งมาแบบเป็นสีนี้นะไม่ได้ตั้งใจด้วยนะเนี่ย feeling โดยรวมนะครับผมเวลาผมใช้เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ถ้าหลับตาใช้งานดูเนี่ยมันก็เหมือนเกียร์ของรถที่เหมือนก็เป็นเกียร์รถที่มีอายุหน่อยเพราะว่าระยะการโทรเนี่ยมันไกลแบบแต่มันก็ไม่ได้ไกลมากนะแต่มันก็รู้สึกว่าเหมือนกับพวกรถสปอร์ตพอร์ตในยุคประมาณ 80 อะไรอย่างเงี้ยครับผม 90 80 ก็รู้สึกว่าระยะโทมันก็น่าจะประมาณนี้นะอันนี้ก็จำลองเอาเดาๆเอาว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละนะแล้วใน sequential เนี่ยเราไม่สามารถดันลงเข้าอันนี้ได้ด้วยนะแต่เราสามารถดันเข้าเกียร์5ได้ก็แปลกดีเนี่ย เข้าได้อยู่3เกียร์เวลา1 sequential ก็คือเกียร์3เกียร์4แล้วเกียร์5เกียร์6เข้าไปได้1กับ2ก็เข้าไม่ได้ก็แปลกดีนะ แต่ก็มันก็กันการเข้าเกียร์พลาดได้ค่อนข้างเยอะแล้วแหละมีโอกาสพลาดเข้าเกียร์ก็คือเกียร์เดียวเท่านั้นก็คือเกียร์5เท่านั้นนะก็โอเคถือว่าเป็นเกียร์ที่ใช้งานได้ดีตัวหนึ่งเลยครับอันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบการปรับแต่ง customization อยากให้ได้เกียร์ที่แบบว่าตรงใจเรามากที่สุดโดนใจเราอยากได้โลโก้มาติดตรงนี้เนี่ยก็สั่งเกียร์ตรงนี้ได้เลยนะ 4,800 บาทบวกค่าโลโก้ไปอีกก็เท่าไหร่อ่ะ อีกบวกไปอีก500แล้วก็บวกไอ้ตรงนี้ที่สลักชื่อเราได้อีกตรงนี้ก็ใส่เข้าไปอีกประมาณ 200-300 นะครับผมก็บวกกันไปเนาะประมาณ 5,000 กว่าก็ได้เกียร์ที่แบบว่าเป็นเกียร์ของแทบจะเป็นเกียร์ของเราเองเลยนะชอบอะไรก็สั่งได้เลยตัวเพจตัวนี้ครับผมก็มีให้เลือกเป็น 7 บวก R นะหรือว่า6บวก R อย่างของผมเนี่ยครับผมเป็น6บวก R นะเกียร์7ไม่มีนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมีทั้ง2แบบก็สั่งมา2เพจได้เลยนะครับผมเขามีเพจ sequential ด้วยนะสำหรับคนที่ใช้ sequential เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อเพจตัวนั้นนะก็จะมีร่องแค่นี้เลยนะเนี่ยมีร่องแบบเหมือนที่ผมปิดไว้แค่นี้เลยนะมันก็จะมีโอกาสว่าวเกียร์ sequential แน่นอนนะไม่มีโอกาสเลยถือว่าแนะนำนะสำหรับคนที่ ชอบใช้ sequential ใช้ sequential แบบ เรียกว่าไงอ่ะคนที่ใช้ sequential แบบ ต้องใช้แบบหนักหน่วงไม่อยากให้ว่าว 100% เลยเนี่ยก็สั่งเพจนั้นมาได้เลยนะครับเพิ่มอีก500 บาทนะเพจตัวนั้นเนี่ย11 ยูโรนะเพจตัวนั้นเกียร์ตัวนี้นะครับผมก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้เกียร์ S pattern และ sequential ทั้งคู่เลยนะครับผมก็สั่งเกียร์ตัวนี้มาได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์อีกเลยนะไม่ต้องถอดเข้าถอดออกนะแล้วก็เป็นคนที่ต้องการ sequential แบบที่พึ่งพาได้ 100% ด้วยนะก็คือเนี่ยเวลาดันเข้าดันขึ้นเนี่ยมันไม่มีการหลุดแน่นอนเพราะมันเป็นกลไกของมันเองข้างในอย่างเกียร์ของ GGK เนี่ยครับมันเป็น mod มาใส่แหวนตรงนี้ใช่ไหมมันก็มีโอกาสที่มันจะหลุดอยู่นะถึงแม้จะน้อยก็ตามนะสำหรับคนที่ใช้เกียร์ GGK เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองตัว O-ring นะครับผมเดี๋ยวผมหยิบตัวเกียร์ GGK ให้ดูนะ
นี่นะครับตัวเกียร์ GGK เนี่ยก็จะเป็น mod sequential ก็คืออันนี้ใช่ไหมแล้วที่เห็นไหมครับผมว่าผมเนี่ยใส่ตัว O-ring เข้าไปข้างบนด้วยอันนี้ข้างล่างเนี่ยผมเขาให้มานะครับการใส่ O-ring ข้างบนเนี่ยทำให้มันแน่นขึ้นนะครับผมเวลาเราใช้อยู่ในโหมด sequential เนี่ยนะมันก็จะแน่น แบบว่าไม่หลุดนะ เท่าที่ผมใช้มาเนี่ยก็คือไม่หลุดเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะ เวลาดันไปดันมาก็จะไม่หลุดนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะ คือโอกาสหลุดนะผมว่าน้อยมากๆแล้วแหละ เวลาทำแบบนี้นะสำหรับคนที่ซื้อ GGK ไปแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องการใช้ sequential แบบหนักหน่วงนะ ผมก็แนะนำว่าให้ ใช้อันนี้นะครับผมเนี่ยอันนี้นะ ซึ่ง feeling การเข้าเกียร์แบบ sequential เนี่ย GGK ยังทำได้ดีกว่านะครับผมบอกเลยตัว GGK มันให้ความรู้สึกแบบว่า tactile ที่ดี มีเสียงแบบเป็นเหล็กๆอะนะ เนี่ย แต่ตัวนี้ไม่มี อันนี้จะเป็นยางๆ เนี่ยมันเป็นยางๆนะ ผมบอกเลยว่าไอเนี่ย และระยะการเข้าเนี่ยมันสั้นกว่า เนี่ยแค่เนี้ยมันเข้าแล้วปึ๊กปึ๊กแต่เนี้ยมันไกลเห็นไหม เนี่ยอันนี้มันไกลเนี่ยอันนี้มันสั้น เนี่ยอันนี้มันไกล นะ เนี่ยไอเนี่ย รู้สึกดีกว่าก็จริง แต่ไอเนี่ยก็ต้องเสี่ยง ว่าไอเนี่ยมันจะหลุดไหมสำหรับคนที่แบบเอาไปใช้งานแข่งขันเนี่ยถ้ามันหลุดเนี่ยก็คือคุณแพ้เลยทันทีนะ เพราะงั้นผมไม่แนะนำสำหรับคนที่เอาไปแข่ง สำหรับคนที่เอาไปแข่ง ผมก็จะแนะนำเกียร์ตัวนี้นะแต่สำหรับบุคคลที่คนใช้ทั่วไปเนี่ยผมยังรู้สึกว่าไอเนี่ยคุ้มมากๆนะ อันนี้ 2,800 เองเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะผมสำหรับคนที่ต้องการใช้แบบว่าได้ความมั่นใจ 100% เนี่ยว่ามันจะไม่หลุดเนี่ยผมก็แนะนำเกียร์ตัวนี้เลย คุณเอาไปแข่งคุณไปใช้งานเนี่ยคุณไม่ต้องพะวงเรื่อง sequential จะหลุดเลยหรือว่าเกียร์อะไรเลยนะครับผมเนี่ย ใช้งานได้ดีเลยนะครับผมก็แนะนำนะครับ เพราะว่าเกียร์ที่จะเป็นแบบนี้ได้เนี่ยอีกอันนึงก็จะเป็น Fanatec แล้วซึ่งราคาก็จะค่อนข้างแพงเดี๋ยวผมขึ้นราคาไปให้ดูแล้วกันนะ ก็จะเป็นเกียร์ตัวนั้นเนี่ยของ Fanatec ก็สามารถทำได้ สามารถเปลี่ยนระหว่าง S Pattern กับ Sequential ได้เป็นเกียร์อีกตัวหนึ่งนะ แต่ราคาแพงจัดเลยตัวนั้นก็สำหรับคนที่มีตังค์นะครับผมก็ซื้อตัวนั้นได้ แต่สำหรับคนที่อยากได้ความเป็น budget หน่อยแล้วคุณเป็นนักแข่งด้วย ผมต้องใช้ Sequential ที่พึ่งพาได้ก็ผมก็แนะนำเกียร์ตัวนี้เลยนะ ราคา 4,800 ก็พึ่งพาได้ชัวร์ 100% นะ แทบไม่มีโอกาสที่จะว่าวเกียร์แล้วเนี่ยนะ เพราะว่าเกียร์ 5 เข้าได้อีกเกียร์หนึ่งเท่านั้นเอง ตัวอื่นเข้าไม่ได้เลยนะ ล็อกหมดเลยเนี่ยล็อกเข้าไม่ได้ดึงลงไม่ได้เลยเนี่ยได้แค่ 3 กับ 4 แล้วก็ 5 แค่นั้นนะ เวลาคุณใช้งานคุณก็ดันออกหน่อยเนี่ยแค่นี้คุณก็ไม่มีโอกาสที่คุณจะว่าวเกียร์แล้วจบเลยนะถือว่าเป็นตัวจบได้นะครับผมเพราะว่าคุณก็สามารถ customize ได้ทุกอย่างตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เนี่ยมีทั้งของ Logitech มีทั้งของ Thrustmaster มีของ Fanatec สามารถเมาส์แบบตามค่ายนั้นได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเมาส์อีก 3 แบบด้วยนะ ซึ่งผมก็ มีเมาส์แบบโต๊ะด้วยมันมีเมาส์กับโต๊ะด้วยก็ดีมากๆเลยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นจอยพวงมาลัยนะ แล้วก็อยากได้เกียร์ที่แบบค่อนข้างสวยหน่อย customize ได้หน่อยอย่างเงี้ยก็จัดไปเลยนะ แล้วเขาก็มีทำอีก 2 แบบที่ผมไม่รู้จักด้วยนะ ก็ลองไปกดดูในเว็บไซต์เขาแล้วกันนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ